การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในศึกชิงแชมป์กลุ่มครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญของสาวไทย ที่กำลังสร้างความหวังให้แฟนๆทั่วประเทศได้ภาคภูมิใจทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมจากกรอบก่อนหน้า ที่โชว์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความเข้าใจเกมและหัวใจนักสู้ที่ไม่มีวันยอมแพ้ วันนี้พวกเธอต้องเผชิญหน้ากับสาวไต้หวัน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีพัฒนาการรวดเร็ว และเป็นคู่แข่งที่ไม่สามารถประมาทได้แม้แต่วินาทีเดียว เกมนี้จึงไม่ใช่แค่การตัดสินว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเท่านั้น แต่ยังเป็นการวัดศักยภาพของทีมไทยในเส้นทางสู่การเป็นทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างแท้จริง เส้นทางของสาวไทยในรายการนี้เริ่มต้นอย่างแข็งแกร่ง พวกเธอเปิดสนามด้วยชัยชนะเหนือคู่แข่งจากตะวันออกกลาง ก่อนจะโชว์ฟอร์มอันเฉียบขาดในแมตช์ต่อมา จนกลายเป็นทีมที่น่าจับตาที่สุดในกลุ่ม ความลงตัวระหว่างผู้เล่นรุ่นพี่ที่มากประสบการณ์อย่าง พรพันธ์เกิดปราดและรุ่นน้องพลังสดใหม่อย่างธนัชชาสุขสดหรือสศิภาพรจันทวิสุทธิ์ทำให้ทีมมีสมดุลทั้งในเกมรุกและเกมรับ เกมของไทยโดดเด่นด้วยการเซตบอลที่แม่นยำ การเข้าทำที่หลากหลาย และการป้องกันสุดเหนียวแน่นที่เป็นเอกลักษณ์ แต่คู่แข่งอย่างไต้หวันก็ไม่ธรรมดา ทีมชุดนี้เต็มไปด้วยนักตบพลังหนุ่มที่เล่นกันอย่างมีวินัย เกมรับแน่นกำลังใจสูง และชอบเล่นบอลเร็วซึ่งเป็นสิ่งที่สาวไทยต้องระวังเป็นพิเศษ สไตล์ของไต้หวันคล้ายญี่ปุ่นผสมเกาหลี คือเล่นบอลเร็วและเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกในเสี้ยววินาที หากไทยไม่ตั้งสมาธิให้ดีมีโอกาสเสียแต้มง่ายๆได้ดังนั้นสิ่งที่โค้ชดนัยศรีวัชรเมธากุลเน้นก่อนเกมนี้คือ ความนิ่ง และการคุมจังหวะเกม เพราะการเล่นในแมตช์ชี้ชะตาแบบนี้ต้องอาศัยทั้งประสบการณ์และการตัดสินใจที่เฉียบคม แฟนวอลเลย์บอลไทยต่างรู้ดีว่าเกมกับไต้หวันไม่เคยง่าย แม้ชื่อชั้นของทีมไทยจะเหนือกว่า แต่ไต้หวันมักสร้างปัญหาได้เสมอเมื่อได้เล่นในจังหวะของตัวเอง พวกเธอไม่กลัวชื่อชั้นของคู่แข่งและสู้ด้วยพลังใจล้วนๆที่ผ่านมาในการพบกันหลายครั้งไทยชนะได้ก็จริงแต่ก็ต้องเหนื่อยแทบทุกเซต เกมในวันนี้จึงถือเป็นบททดสอบสำคัญว่าทีมไทยจะสามารถรักษาความนิ่งและความมั่นใจไว้ได้หรือไม่ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือบรรยากาศจากแฟนบอลไทยทั้งในสนามและทางบ้าน ที่ต่างให้กำลังใจทีมอย่างล้นหลาม ทุกแมตช์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเตะที่ไหน เสียง ไทยแลนด์สู้ๆ ก็ดังก้องไม่ขาดสายการสนับสนุนนี้ส่งผลจริงในเกมเพราะนักกีฬาหลายคนพูดตรงกันว่าพลังจากแฟนบอลทำให้พวกเธอมีแรงฮึดในช่วงแต้มสำคัญ เกมวันนี้จึงเป็นเหมือนเกมของหัวใจที่ทุกคนจะร่วมกันผลักดันให้สาวไทยทะลุสู่รอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มให้ได้ หากพูดถึงแผนการเล่นของทีมไทยในเกมนี้ คาดว่าพรพรรณจะยังคงเป็นแม่ทัพในตำแหน่งเซตเตอร์ คอยควบคุมจังหวะและสร้างโอกาสให้แนวรุกทั้ง หัตถยาบำรุงสุข อัชราพรคงยศ และชัชชุอรโมกศรีได้ระเบิดฟอร์มเต็มที่ส่วนในแดนหลังจะมีปิยนุชแป้นน้อยที่พร้อมรับทุกลูกเสิร์ฟด้วยความมั่นใจและประสบการณ์ ส่วนไต้หวันคาดว่าจะเน้นเกมบุกริมเสาและบอลเร็วตรงกลาง ซึ่งไทยต้องเตรียมระบบบล็อกให้แน่น โดยเฉพาะในช่วงต้นเซตที่คู่แข่งมักจะเปิดเกมรุกแรงเพื่อกดดัน ในมุมของแท็กติกโค้ชดนัยอาจใช้การหมุนเวียนผู้เล่นเพื่อรักษาความมสด เพราะโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างถี่ การส่งผู้เล่นอย่างพิมพิชยาก๊กรัมย์ลงมาช่วยในจังหวะสำคัญอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เหมือนหลายแมตช์ที่ผ่านมา จุดแข็งของไทยคือการเล่นเป็นทีมและการไม่ยอมแพ้ แม้จะตามหลังแต่ก็ยังกลับมาได้เสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายชาติยอมรับในตัวสาวไทย เกมนี้ยังมีความหมายทางจิตใจอย่างมาก เพราะหากไทยชนะพวกเธอจะไม่เพียงคว้าแชมป์กลุ่ม แต่ยังเพิ่มความมั่นใจในการลุยรอบน็อกเอาท์ ซึ่งจะเจอกับทีมแกร่งจากอีกสาย การได้เจอกับคู่แข่งที่อาจอ่อนกว่าก็ถือเป็นความได้เปรียบในเส้นทางลุ้นแชมป์ ดังนั้นชัยชนะในเกมวันนี้จึงสำคัญทั้งต่ออันดับในกลุ่มและทิศทางของทีมในภาพรวม อีกหนึ่งประเด็นที่แฟนๆถามมาหาคือช่องทางการถ่ายทอดสด ซึ่งทางสมาคมได้ยืนยันแล้วว่าจะมีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีและแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเป็นทางการ เพื่อให้แฟนๆทุกคนได้ร่วมเชียร์ไปพร้อมกันทั่วประเทศ ใครที่พลาดชมสดก็สามารถดูย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ของสมาคมและช่องกีฬาหลักซึ่งรับประกันความคมชัดและความสนุกเต็มอรรถรส ในแง่ของบรรยากาศรอบสนามความคึกคักเริ่มตั้งแต่ก่อนเกม แฟนๆแห่กันมาใส่เสื้อทีมชาติพร้อมธงชาติและป้ายเชียร์สร้างสีสันสุดประทับใจไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่ ทุกคนมีรอยยิ้มและเสียงเชียร์ที่พร้อมส่งต่อพลังบวกให้กับนักกีฬา ทีมงานสื่อมวลชนต่างประเทศยังชื่นชมแฟนบอลไทยว่ามีความอบอุ่นและสร้างบรรยากาศที่ดีต่อวงการวอลเลย์บอลเอเชียอย่างมาก สำหรับผลการแข่งขันแม้ยังไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ สาวไทยไม่กลัวใคร พวกเธอมีความมุ่งมั่นและเป้าหมายชัดเจนในการยกระดับทีมสู่ระดับโลก ความพ่ายแพ้หรือชัยชนะอาจเป็นเพียงผลลัพธ์ชั่วคราว แต่สิ่งที่พวกเธอสร้างขึ้นในทุกแมตช์คือความเชื่อมั่นและแรงบันดาลใจให้กับแฟนกีฬาไทยทุกคน ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเกมวันนี้จะเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการวอลเลย์บอลไทย ที่แฟนๆต้องไม่พลาดเพราะนี่คือการต่อสู้ด้วยศักดิ์ศรีและหัวใจของทีมชาติไทยที่กำลังสร้างตำนานบทใหม่บนเวทีเอเชียอีกครั้ง เชื่อว่าเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น แฟนบอลทั่วประเทศจะพร้อมเปล่งเสียงเชียร์เดียวกันว่า สุดยอดแล้วสาวไทย และไม่ว่าจะชนะหรือแพ้พวกเธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ทีมชาติไทย คือความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศอย่างแท้จริง